เรื่องของดราม่าเนี่ยคือก็จะมีการแบบโยงมาถึงผมในลักษณะของบุคคลที่3ก็มีคนมาพูดถึงผมในเชิงว่าเอ้ยคุณไปเกี่ยวโยงอะไรกับตรงนั้นคือถ้าเกี่ยวโยงกันก็จะมีในเรื่องของการทำเพลงตรงนี้มีแน่นอน การชี้แจงด้วยคำพูดมันสามารถบิดเบือนได้เสมอฮะผมไม่รู้ฮะว่าเขาจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจแต่ผมก็มีแฟกต์ของผมในมุมมองของผมเช่นกันฮะ เรื่องของดราม่าเนี่ยคือก็จะมีการแบบโยงมาถึงผมในลักษณะของบุคคลที่3ตรงนี้ผมกำลังให้ทางผู้ใหญ่ครับเป็นการคุยกันเคลียร์กันก่อนถึงจะตอบหรือ answer อะไรได้มากกว่านี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
อยู่ในระหว่างไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องของกระบวนการหลายๆอย่างฮะ ที่ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นศิลปินค่าย
ค่ะค่ะ
ทางค่ายผมจะเป็นคนที่ดูแลตรงจุดนี้ฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มีอะไรอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพร้อมที่จะบอกแล้วผมจะบอกทุกคนแน่นอนฮะ
ค่ะก็คือ
ก็มีคนมาพูดถึงผมในเชิงว่าเอ้ยคุณไปเกี่ยวโยงอะไรกับตรงนั้นคือถ้าเกี่ยวโยงกันก็จะมีในเรื่องของการทำเพลงตรงนี้มีแน่นอนเพราะว่ามันมีผลงานเกิดขึ้นมาแต่รายละเอียดเบื้องลึกอะไรอย่างเงี้ยครับคืออยากจะให้ทุกอย่างมัน ค่อนข้างแจ่มชัดก่อน เราถึงจะออกมาพูดได้อย่างเต็มปากว่ามันเป็นยังไงกันแน่ครับที่แน่ๆเลยเรามีการแบบตามเรื่องตรงนี้อยู่แล้วเพราะมันมีผลกระทบถึงผมเช่นกันครับ
ไม่ใช่การดิสเครดิตอะไรอย่าง
ไม่มีแน่นอนครับเพลงนี้ปล่อยเมื่อประมาณเดือนมิถุนาครับวันที่8ปี
ค่ะ
2018 นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการทำเพลงเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
มีการร่วมงานกันเกิดขึ้นจริงในแง่มุมของการ เอ็กกันไม่ใช่ feat ฮะเป็นการ collaboration กัน
อ๋อ
คือทำงานด้วยกันในสัดส่วนที่เท่ากันหรือมากกว่า ต่างกับการ feat ซึ่งการ feat เนี่ยจะเป็นการที่เราขึ้นงานมาก่อนแล้ว แล้วเราถึงเชิญให้ศิลปินมาเติมเต็มมันนะประมาณนี้ครับผมซึ่งมันจะมีความต่างกันอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ก็คือมันรายละเอียดมันเยอะค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมพี่
ครับ ค่อนข้างเยอะมากถ้าให้เล่าที่ต้องเล่ายาวจริงๆฮะ
ค่ะ
เพราะผมคิดว่าการชี้แจงด้วยคำพูดมันสามารถบิดเบือนได้เสมอฮะแต่การที่เห็นแววตาสีหน้าท่าทาง reaction จริงๆการคุยกันผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องเคลียร์กันตรงนั้นให้มันชัดเจนฮะอันนี้ผมไม่รู้ฮะว่าเขาจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจแต่ผมก็มี fact ของผมในมุมมองของผมเช่นกันฮะ
ได้เห็นที่เขาเดินหน้าฟ้องร้องอะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะฮะเพราะผมไม่ทราบว่าเขาฟ้องร้องใคร
สุดท้ายแล้วคือรอติดตามเรื่องราว
ครับสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับแล้วฝากเพลงใหม่ผมด้วยผมเพิ่งปล่อยไปชื่อเพลงเวทมนต์นะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีวันที่16ปล่อยเพลงกับไทโทสมิธ
อ๋อ
ชื่อเพลงนักเลงเก่าซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องโฟคิงนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ควรถามคุณพ่อไม่สบาย
ใช่ครับแต่ตอนนี้เราก็ดูแลจนท่านเริ่มมีอาการที่เสถียรขึ้นดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะให้กำลังใจตัวเองไงคะแบบบวก
เราก็ต้อง ดิ้นรนให้มากขึ้นเราก็คิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มาทดสอบเราเส้นทางชีวิตของเราทุกคนต้องมีบททดสอบอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องฝ่าฟันมันต่อไปครับ หวังว่าครับอยากให้ท่านสบายแล้วก็มาดูหนังเรื่องนี้
แล้วจะคิดว่า พ่อมาไหว
อะไรนะครับ
คิดว่าพ่อจะมาไหวไหมคะ
ถ้าเกิดมีวิธีที่จะทำให้เขามาไหวผมก็ยอมอะ